สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับในเดือนนี้นะครับมีเหตุการณ์พิเศษที่สำคัญมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีฤกษ์มงคลเป็นมหาโภคทรัพย์นะครับซึ่งอาจารย์ได้ตรวจดวงชะตาประจำเดือนเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์พิเศษนี้นะครับจะตรงกับวันที่ หก เดือน หก ในทางจันทรคติปี หกหก พอดีเลยในเรื่องของเลขหกเนี่ยครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลขหกเปรียบเสมือนเป็นโภคทรัพย์นะฉะนั้นวันที่มันมาตรงกันพอดิบพอดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆแล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษถึงหกอย่างอีกเหมือนกันนะครับซึ่งจะหาเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ลองตรวจแล้วนะครับไปล่วงหน้าอีก สามสิบ ปีก็ยังไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วมีครั้งเนี้ยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หก เดือน หก ทางจันทรคติก็คือวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเหมาะแก่การประสิทธิกำลังมหาครุเทวาเรียกว่าเป็นครูของเทวดาครูของพรหมเทพต่างๆประสิทธิกำลังให้กับตัวเรานะครับเป็นการเชิญยานเทพยานครูต่างๆนะครับมาประสิทธิให้กับตัวเราส่งเสริมเกื้อหนุนให้เกิดมหาโภคทรัพย์ต่างๆโชคลาภความสำเร็จความสิริมงคลสำเร็จสมปรารถนานะครับโดยมีหกเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับมีอย่างนี้ เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับในวันนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญราชาฤกษ์ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยเหตุการณ์ที่สองเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าจันคุรุสุริยานะครับ จันคุรุสุริยาเนี่ยครับเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าบุญกุศลหนุนนำหรือคนที่มีบุญญาธิการจะมาเกิดบนโลกมนุษย์นะใครที่มีเกณฑ์จันคุรุสุริยาเนี่ยมักจะเป็นเจ้าคนนายคนมีความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนานะครับเหตุการณ์ที่สามเนี่ยนะครับมีดาวคู่มิตรที่ทรงกำลังกันสูงสุดเลยนะเป็นดาวพิเศษที่ส่งกำลังแบบคู่มิตรคู่มิตรคือส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลต่อกันนะครับเหตุการณ์ที่สี่นะครับดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยโดยที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ได้กำลังพิเศษก็คือมหาอุดเป็นจุดสูงสุดเป็นจุดส่องสว่างที่สุดนะครับในดวงชะตาเลยทีเดียวซึ่งโดดเด่นมากๆเหตุการณ์ที่ห้านะครับก็คือดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เลยในทางโหราศาสตร์เป็นตัวแทนของครุเทพเทวาต่างๆเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคลต่างๆซึ่งดาวพฤหัสนี้นะครับย้ายราศีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนแต่พอย้ายแล้วเนี่ยไปอยู่ในราศีทวาร แล้วก็ได้คุณภาพพิเศษที่เรียกว่าราชาโชค นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่อาจารย์ตรวจเช็คไปล่วงหน้าอีกสามสิบปีก็ไม่มีเหตุการณ์ไหนเท่าเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์ที่หกนะ เป็นวันธงชัยนะครับในกาลโยคใหม่ที่เพิ่งเถลิงศกเมื่อวันที่สิบหกเมษายนเป็นต้นมาพอเถลิงศกเสร็จปุ๊บ ในวันที่หกนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญแรกและเป็นวันธงชัยด้วยแล้วมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่มีเพชรฤกษ์และมหาฤกษ์ในวันเดียวกันด้วยนะครับเพชรฤกษ์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเหมาะแก่การประสิทธิสวดเจริญพุทธมนต์หรือเป็นการลงอาถรรพ์ถอนอาถรรพ์ฝังอาถรรพ์ทำพิธีทางไสยเวทนะครับประสิทธิกำลังต่างๆตรงนี้เหมาะสมมากส่วนเรื่องของมหาฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์มงคลพิเศษที่ที่สามารถทำความมงคลให้เกิดขึ้นในทุกๆด้านนะครับซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็จะทำพิธีแบบโบราณเลยนะครับจะมีการสวดพุทธาภิเษกถึงสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยเวลา สิบโมงเก้านาทีนะครับเป็นฤกษ์จันทรุสุริยาที่จะมีการสวดเจริญพุทธมนต์พิเศษนะครับให้เกิดความมงคลให้เกิดสิริมงคลให้เกิดความสมปรารถนานะครับและอีกฤกษ์หนึ่งนะครับเวลา สองทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับก็เป็นราชาฤกษ์นะครับก็จะทำพิธีพุทธาภิเษกนะอันนี้ก็จะเป็นการสวดมนต์คาถานะเป็นชุดมนต์คาถาเกี่ยวกับโชคลาภโภคทรัพย์เมตตามหานิยมประสิทธิกำลังให้แต่ละคนที่ร่วมพิธีนะครับและมีการเบิกเนตรยานครูยานเทพประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาเนี่ยให้แต่ละคนทีละคนเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมพิธีในวันนี้เป็นมงคลฤกษ์มหาโภคทรัพย์นะครับจะมีการประสิทธิกำลังครุเทวานะครับเพื่อที่ให้ส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาของเราเนี่ยให้เกิดความโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จสมปรารถนานะครับใครสนใจก็ติดต่อ ไลน์ แอท Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ
ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครูอาจารย์ สรรพวิชาและความเป็นสิริมงคลทั้งมวล ในทางโหราศาสตร์ ถูกจัดให้เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะโคจรได้ตำแหน่งคุณภาพที่พิเศษ เป็นตำแหน่งราชาโชค โดยเริ่มตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้คุณสูงมาก เมื่อดวงดาวส่งกำลังเป็นมงคลให้คุณมากในดวงชะตา ทุกลัคนาต้องน้อมรับกำลังเข้ามาประสิทธิใส่ตน ตามหลักวิชาโบราณ ราชาโชคหมายถึง คราวที่จะต้องเป็นใหญ่ คราวดีจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนา มียศศักดิ์ มีทรัพย์สิน มีความโชคดี มีเกียรติยศชื่อเสียง การงานจะก้าวหน้า เป็นที่นิยมชมชอบ รักใคร่โปรดปรานต่อคนหมู่มาก ต่อเจ้านาย มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ดังบทกลอนที่ครูโหรได้รจนาไว้ว่า ราชาโชค โดดเด่น ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พิธีเชิญมหาครุเทพเทวา ประสิทธิ์กำลังมหาเทพฤาษี ผู้เป็นครูของเหล่าเทวดาทั้งปวง เป็นครูแห่งสติปัญญา ความรู้ พลังญาณพิเศษ เมื่อดาวพฤหัสมีคุณภาพเป็นราชาโชค จะยิ่งมีอานุภาพมาก มีกำลังส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตา ดึงบุญกุศลวาสนาหนุนนำ เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ สำเร็จสมปรารถนา แก้ไขสิ่งติดขัดด้วยกำลังครู ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ พระเวสศักดิ์สิทธิ์ จารอักขระยันต์พร้อมเชิญยานครูประสิทธิ ให้เป็นสิริมงคล เพื่อการสักการะบูชา ขอพรความสำเร็จประจำวัน เฉพาะบุคคลตามพื้นดวงชะตา ในวันจันทร์เพ็ญที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นมหาฤกษ์มงคลราชาฤกษ์ สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนามังกรพฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนามังกรก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินของตัวเอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ เชื่อว่าชาวลัคนามังกรเนี่ยมีความมุ่งมั่นกับการหาเงิน มุ่งมั่นกับการทำงาน ขยันที่จะสร้างตัวนะ ต้องการสร้างอนาคต ต้องการเม็ดเงินเข้ามา ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็มีข่าวดีอีก ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุนะ พันธุก็หมายถึงหน้าที่หมายถึงบ้านรถ มีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เชื่อว่าชาวลัคนามังกรนะครับ ตลอดหนึ่งปีต่อไปนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป มีโอกาสได้บ้านได้รถ มีโอกาสได้สิ่งดีๆ มีโอกาสได้งาน ได้เงิน มีความเจริญรุ่งเรือง สร้างเม็ดเงิน และเดือนพฤษภาจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางของอนาคตใหม่นะ เรียกว่าจะมีการ ลงทุนใหม่การค้าใหม่เกิดความเจริญรุ่งเรืองมีรายได้เสริมมีทิศทางสำเร็จสมปรารถนานะครับเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ การเงินนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูตอนนี้เป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุนะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายอาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากนะครับดาวพระศุกร์เองก็มีการย้ายราศีตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมนะเสิร์ชด้วยมีการเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วอาจจะมีเหตุแห่งรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะมันจะแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาลดเสียของเสียหรือมีปัญหาสุขภาพนะหรือโทรศัพท์หายโทรศัพท์เสียต้องไปซ่อมมีเหตุแห่งรายจ่ายปุ๊บปั๊บเข้ามานะครับตรงนี้ก็ต้องบริหารการเงินกันให้ดีนะจะจ่ายอะไรจะลงทุนอะไรก็ต้องวางแผนนะบางคนอยากจะลงทุนในเดือนนี้ลงทุนแล้วเพื่อเก็บเกี่ยวผลตอบแทนก็ให้ค่อยๆลงทุนอย่าลงทุนเป็นก้อนใหญ่นะค่อยๆเฉลี่ยการลงทุนไปเมื่อได้ผลตอบแทนมาก็ค่อยหมุนเงินกลับไปใหม่นะครับส่วนใครที่อยากเสี่ยงโชคนะมีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วสำเร็จสมปรารถนาได้เงินหมุนเวียนกลับมาจับจ่ายใช้สอยให้ชื่นใจสบายใจกันได้นะครับบางคนมีโอกาสได้รับคอมมิชชั่นนะโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนี่ถือว่าทิศทางการเงินสดใสมากนะครับ การลงทุนนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ย ถ้าอยากจะลงทุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นไปออมเงินในหุ้นเนี่ยนะครับให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์วัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ต่อเนื่อง infrastructure พวกนี้นะจะทำกำไรได้ดีนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับใครอยากออมเงินในสกุลเงินดิจิตอลต่างๆให้เลือกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงในฝั่งยุโรปนะหรือเป็นยุโรปเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ก็ได้ทิศทางตะวันตกเฉียงใต้ก็จะดีนะครับตรงนี้และให้ลงทุนแบบระยะยาวนะอย่าไปทำแบบเก็งกำไรระยะสั้นอันนี้ลงทุนระยะยาวนะครับก็จะทำกำไรได้ดี ส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นสร้างแบรนด์ทำสินค้าตัวเองนะครับหรือจะไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาทำนะครับให้มุ่งเน้นนะครับธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะอะไรเกี่ยวข้องกับการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์เทคโนโลยีล้ำสมัยเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเกี่ยวข้องกับสุขภาพพวกนี้จะทำกำไรได้ดีนะครับ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา
เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะหมายถึงมีความหนักแน่นมั่นคงบางคนงานเยอะงานเต็มไปหมดนะแล้วพอวันที่สี่พฤษภาดาวพระศุกร์เสิร์ชอีกนะครับเสิร์ชในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยพอมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็จะเกิดการแข่งขันเกิดความก้าวหน้าเกิดการบริหารจัดการเกิดการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะตัวเราเนี่ยก็ต้องไปบริหารจัดการนะอาจบางคนอาจจะมีความกดดันบ้างเพราะโหงานเยอะงานเข้านะเกิดการแข่งขันเกิดการสื่อสารอะไรต่างๆนะบางคนก็กดดันกันไปแต่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของการงานนะครับพนักงานประจำนะครับก็ให้เน้นนะนำงานเก่าๆผลงานเก่าๆ ไปศึกษาข้อมูลเส้นทางเก่าๆความสำเร็จในอดีตนะครับเอานำมาปูทางสู่สิ่งใหม่นะมันก็จะเกื้อกูลดวงชะตาเกื้อกูลเกื้อกูลความสำเร็จในงานนะครับ เจ้าของกิจการนะครับให้เน้นการสื่อสารการเยี่ยมเยียนลูกค้าการสื่อสารไปพูดคุยไปเยี่ยมลูกค้านำประสบการณ์ต่างๆข้อเรียกร้องต่างๆของลูกค้านำมาปรับปรุงพัฒนางานหรือไปสื่อสารถึงสิ่งใหม่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับอย่างนี้นะครับสื่อสารกันสองทางมันก็จะเกื้อกูลดวงชะตาด้านการงานนะครับให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดีนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่นะครับให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะค่อยๆพูดจาด้วยเหตุผลต่อกันนะอาจจะมีงองอแงกันบ้าง งอแงเอาแต่ใจกันบ้างนะครับก็ไม่มีอะไรหนักหนานะครับส่วนคนไม่มีคู่ในเดือนนี้นะครับเรียกว่าจะมีคนมาจีบอาจจะเอางานบังหน้าเข้ามาจีบเราพูดคุยคุยไปคุยมารู้สึกไม่ถูกใจแต่ก็คุยกันไปก่อนก็ได้นะคลายเหงากันไปนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนามังกรในเดือนนี้ ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะถ้านอนน้อยจะเวียนหัวฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะไปกระทบกับสิ่งอื่นก็ให้นอนให้พอนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนามังกรถวายน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้นะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและก็ฝึกอุทิศบุญสามห้าแปดนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจว่าสามห้าแปดเป็นยังไงอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตนะ อี พี ที่แปดไปฟังดูและก็ฝึกทำกันทุกวันเลยมันจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เลขมงคลนะครับ เตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนส่วนใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคอยากนำไปเสี่ยงโชคก็ได้นะก็ให้ติดตามรายการเกี่ยวกับเสี่ยงโชคโดยเฉพาะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะไปกดที่ playlist ไปดูที่หมวดโชคลาภนะครับก็จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวดูทุกรายการเสร็จแล้วจะนำเลขมา mix and match ในช่วงเลขมงคลนี้ก็ได้หรือใครจะไปดูเลขปฏิทินอาจารย์อีกนะมีปฏิทินฤกษ์มงคลเนี่ยแจกกันตั้งแต่ต้นปีนะมีเรียกว่าโอ้โหเข้าหกตัวก็มีเข้าสามตัวนะใครเป็นสายเสี่ยงโชคก็นำไปใช้กันได้นะครับส่วนเลขมงคลเตรียมไว้ให้เนี่ยใช้ตลอดทั้งเดือนจะเป็นวันเซ็นสัญญาจะเป็นวันส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรตามสะดวกเป็นมงคลตัวเลขนะครับหนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สาม ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์